ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่จะมาแจกเพชรให้แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะแจกแล้วกันนะครับและวันนี้นะครับพี่ก็ได้ข่าวมานะครับเนาะว่ามีทางด้านของนะครับก็คือกิจกรรมตลาดความมืดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะ1ปีจะมีแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับเนาะและครั้งนี้นะครับทุกคนพี่คิดว่านะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วในตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่ก็อัพคลิปช้าแล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่าทุกคนก็น่าจะเล่นๆแล้วนะครับเพราะว่าอัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตลาดความมืดนะครับก็ลดสูงสุดถึง 90% นะครับไหนๆก็แบบว่าอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะพี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับนอกจากแจกเพชรให้ทุกคนดูนะครับเนาะไปช็อปกิจกรรมแบบฟรีๆนะครับทุกคนและวันนี้นะครับพี่ก็จะเข้าไปตรวจด้วยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตลาดความมืดนะครับมีอะไรบ้างนะครับอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเนาะและมีอะไรบ้างนะครับเนาะที่แบบว่าเราควรซื้อนะครับเนาะถึงจะคุ้มนั่นเองนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันนะครับว่าคลิปนี้มีการแจกเพชรแน่นอน 100% นะครับทุกคนเซิร์ฟหลักหรือว่า ID หลักของพี่นะครับเนาะก็คือพี่เล่นไปแล้วนะครับเอาเป็นว่า ID สำรองแล้วกันนะครับเนาะก็คือสำหรับ ID สำรองนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ ID นี้เลยนะครับมาดูแล้วกันนะครับว่าพี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า ID หลักพี่ได้ประมาณ 75% นะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่า ID สำรองของพี่นะครับเนาะจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับพี่ขอสัก 90% แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าอยากรีวิว 90% มากๆเลยนะครับอยากรู้นะครับเนาะว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับเนาะหรือว่ามันจะลดเท่าไหร่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับเนาะว่าพี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนก็จัดไปเลยละกันนะครับจังหวะนี้นะครับทุกคนขอ 90 ละกันนะครับเนาะเพราะว่าไม่เคยได้ 90 เลยนะครับเนาะก็หยุดละกันนะครับจังหวะนี้นะครับเนาะจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนโอ้โห ได้ 90% จริงๆด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะพี่ก็ได้ 90% นะครับเนาะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็คือได้ 90% นะครับเนาะเรียกได้ว่าเยอะจะจัดเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่อยากรีวิว 90% แบบนี้มานานแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าแต่ละชุดนะครับไม่ถึง100เพชรด้วยซ้ำนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับมาเราจะมาเริ่มรีวิวแล้วกันนะครับเนาะว่ามีอะไรประมาณไหนที่แบบว่าน่าสนใจมากนะครับเนาะแล้วก็มีอะไรประมาณไหนนะครับที่เราควรซื้อบ้างนะครับให้มันคุ้มๆนะครับเนาะตอนนี้นะครับที่พี่มองอยู่นะครับก็มีประมาณ2หรือ3อันนะครับเนาะที่คิดว่าคุ้มนะครับเนาะแล้วก็เหมาะกับการซื้อนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับเนาะที่แบบว่า หลักๆเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของซูผู้หญิงนะครับเนาะและควรซื้อนะครับสำหรับซูผู้หญิงนะครับก็เป็นซุปตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าสวยนะครับเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์เยอะนะครับเนาะแล้วก็น่าจะคุ้มนะครับเนาะกับเพชรที่เสียไปนะครับถ้าได้ 90% นะครับเพราะว่า149เพชรเองนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสวยมากนะครับเนาะความคุ้มของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับเนาะหรือว่าความชอบของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับเนาะอย่ามาตัดสินพี่แล้วกันนะครับว่าพี่ชอบแบบนู้นแบบนี้นะครับเนาะพี่ก็ไม่อยากเอาตัวเองไปตัดสินใครนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาเฉพาะพี่ชอบแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือสำหรับพี่นะครับเนาะพี่คิดว่าจะซื้อนะครับเนาะก็1เลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของชุดนะครับที่แบบว่าหลักๆเลยนะครับเนาะที่คิดว่าจะซื้อเลยนะครับเนาะส่วนไอเทมอื่นนะครับเนาะน่าจะไม่ค่อยมีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะส่วนอันนี้ก็น่าซื้ออยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกระเป๋านะครับเนาะกระเป๋าแมวน้อยนะครับมาเชเต้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องนะครับเนาะกล่องชุดแต่งงานอะไรประมาณนี้นะครับที่น่าซื้ออยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าราคาถูกมากนะครับเนาะจำกัดแค่10กล่องเท่านั้นเองนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะและกลับมาฝั่งนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะฝั่งนี้สิ่งของที่แบบว่าพี่จะซื้อนะครับเนาะแน่นอน 1,000% เลยนะครับก็คือชุดผู้ชายนะครับเนาะซื้อแน่นอนนะครับเนาะสำหรับชุดผู้ชายนะครับเรียกได้ว่าซื้อแน่นอน 1,000% นะครับเนาะนี่เลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเนาะพี่ก็จะซื้อแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ามันเท่มากนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสวยมากนะครับเนาะสำหรับชุดนี้นะครับแล้วก็ชุดตัวนี้นะครับอยากได้มานานแล้วนะครับเนาะก็ซื้อเหมือนเดิมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าชุดตัวนี้นะครับเนาะก็จะซื้อเหมือนเดิมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะแล้วก็มาบวกกับเคียวนะครับเนาะเคียวนี้ก็จะซื้อเหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นเคียวประมาณนี้นะครับที่แบบว่าเท่มากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นเคียวที่แบบว่าเอฟเฟกต์เยอะนะครับเนาะแล้วก็เวลาถือนะครับก็เท่เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับที่แบบว่าคิดจะซื้อนะครับเนาะก็มี2-3อย่างนะครับที่แบบว่าพี่จะซื้อนะครับเนาะหนึ่งเลยก็เป็นซื้อนะครับแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อก็น่าซื้อนะครับเนาะแต่ตอนนี้พี่มี100กว่าใบแล้วนะครับไม่รู้จะมาทำไมนะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่น่าซื้อก็คือบัตร diamond นะครับเนาะแค่6เพชรเองนะครับจาก60เพชรนะครับเหลือแค่6เพชรนะครับทุกคนและประเด็นคือสามารถซื้อได้60ใบนะครับทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าเยอะจัดๆเลยนะครับเนาะก็อยู่ที่ประมาณ600เพชรเองนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจัดนะครับเนาะหรือว่า300เพชรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับเรียกได้ว่าคุ้มแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะแจกเพชรให้แล้วกันนะครับวันนี้พี่ขอแจกเป็น 1,060 เพชร2รางวัลละกันนะครับเนาะก็เอาไปซอฟได้เลยนะครับเนาะสำหรับ 1,060 เพชรนะครับจะมีผู้โชคดี2คนนะครับเนาะนี่นะครับพี่ก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับซูเปอร์ไซนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการแจกเพชรของพี่นะครับเนาะก็คือจะแจกในคลิปเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นเลขบัตร Garena ให้นะครับทุกคนตรงนี้เลยนะครับแล้วเอาไปช็อปกันได้เลยนะครับ 1,060 เพชรถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการนะครับแจกให้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องบัตร Garena ที่ทุกคนอยากได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้นะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของบัตร Garena นะครับหรือว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของใหม่ๆนะครับทุกคนหรือว่าอยากได้ในส่วนของเพชรนะครับเนาะก็แจกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ 1,060 เพชรต่อรางวัลนะครับเนาะก็เอาไปช็อปไปใช้กันให้เต็มที่นะครับเนาะคนไหนได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไม่ได้ห่วงอยู่แล้วนะครับเนาะใครเติมทันก็เอาไปเลยนะครับเนาะ 2,000 กว่าเพชรอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็แสดงว่ามีผู้โชคดี 2 คนในคลิปนี้นะครับเนาะก็เอาไปได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะตอนนี้พี่ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะและหวังว่าทุกคนนะครับเนาะก็คือจะช็อปให้เป็นประโยชน์แล้วกันนะครับเนาะ1,000 กว่าเพชรนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าได้ 90% นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับทุกคนก็เอาไปเลยแล้วกันนะครับเนาะพี่ก็บอกแล้วนะครับเนาะว่าคลิปไหนถึง 5,000 คนดูพี่แจกแน่นอนนะครับเนาะวันนี้ก็มาแจกให้อีกแล้วนะครับตามสัญญาเลยนะครับเนาะก็มาแจกประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าหลายๆคนอยากได้ก็จัดให้นะครับเนาะและขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปหน้าหรือว่าสัปดาห์หน้าพี่ก็จะมาแจกอีกนะครับถ้าคลิปไหนถึง 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะและดูคลิปพี่ให้เต็มที่แล้วกันนะครับเนาะแล้วพี่จะมาแจกให้นะครับมาตามสัญญาแน่นอน 100% นะครับแต่วันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันคนละ1ไลค์1แชร์นะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย